สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผมนี่คือ สิบห้า อันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่เบื่อเกมไม่ง่ายเล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดหรือว่าโหลดมาได้แป๊บเดียวก็ลบแล้วก็สามารถดูเกมจากในคลิปนี้ได้เลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนๆสำหรับคนขี้เบื่อเลยซึ่งแน่นอนมีแต่เกมคุณภาพเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะเราจะไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลากับเกมที่มันไม่น่าเล่นแน่นอนครับผมเข้ามาดูในคลิปนี้มีแต่เกมน่าเล่นให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะซึ่งโอเคยังไงก็คลิปสำหรับคนขี้เบื่อเนี่ยคือเราเนี่ยอยากพูดคุยกับเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะเพราะงั้นถ้าเพื่อนมีอะไรเนี่ยคือสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อในคลิปหน้าอะไรเงี้ยจะได้เอาคอมเมนต์ของเพื่อนขึ้นมาอ่านนะจะมีมุกหามุกแป๊กอะไรก็ <laughs> สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หมดครับผมซึ่งโอเคคลิปนี้ก็พูดคุยกันสั้นๆนะคือเราไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้คือเพื่อนๆกำลังเจอกับเรื่องอะไรหรือว่ากำลังต่อสู้กับเรื่องอะไรนะซึ่งแน่นอนการที่เราพูดแบบนี้มันแทนกันไม่ได้แต่อย่างน้อยก็เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็สามารถแวะมาหาเราได้ตลอดเลยนะเราจะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับผมแล้วก็จะคอยหาเกมเทพๆมาให้นะแน่นอนเราเชื่อในตัวเพื่อนๆอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆเองเนี่ยคุณอย่าลืมเชื่อในตัวเองด้วยครับผม เราเป็นกำลังใจให้นะดีใจที่ได้พูดคุยด้วยนะแล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะฝากตัวด้วยครับผมเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go ฝากตัวด้วยนะ เกมอันดับที่ สิบห้า Car X Street ก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยเป็นเกมในแข่งรถที่ Open World ทีเดียวก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลยเพราะเกมนี้ Open World อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆคล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะเพราะเราเจอใครแข่งรถก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถที่มีลูกเล่นเยอะแล้วก็แปลกแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบสี่ WarZ Mobile ก็ผมไม่พูดถึงไม่ได้ในเกมนี้ซึ่งตอนนี้คือมีประเด็นเรื่องนี้ก็ผมคือต้องบอกว่า WarZ เนี่ยกำลังจะพัฒนาบนมือถือนะสำหรับใครที่เคยเล่น WarZ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลยซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนวที่เราจะได้เอาชีวิตรอดตามเมืองต่างๆก็ผมแน่นอนจะมีเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ซึ่งแน่นอนคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองต่างๆได้แต่ถ้าเราโดนฆ่าตายเนี่ยคือของก็จะตกลงไปนะและถ้าเรารอดชีวิตออกมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาก็จะเป็นของเราครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกมได้มาเมื่อไหร่คือจะทำคลิปบอกอีกทีครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเกมนี้ เกมอันดับที่ สิบสาม Fortnite Mobile ก็ผมมาเกมแนว Battle Royale กันบ้างนะซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งอาจจะมีเพื่อนหลายๆคนที่อาจยังไม่รู้ว่าตอนนี้เกมเนี่ยเราสามารถเล่นบนมือถือได้แล้วนะเจ๋งมากๆเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเนี่ยเลือกเล่นก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือจะมีลูกเล่นในการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลย ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือเปิดมาหลายซีซั่นแล้วแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบ Fortnite อยู่แล้วก็อยากเล่นบนมือถือก็ลองดูเกมนี้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นกับผมและก็เพื่อนได้ด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ สิบสอง The Division Mobile ก็ผมแต่หลายคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ก็จะลงมือถือแล้วนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะเล่นตามภารกิจในเรื่องไปก็ได้ก็ผม แต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราต้องเล่นตามภารกิจในเรื่องอยู่แล้วนะคือจะมีทั้งภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจย่อยด้วย แต่ว่าในเกมนี้จะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ครับผม จะมีสายอาชีพให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีในเรื่องแล้วก็ยิงแบบมันดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างพอสมควรนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ สิบเอ็ด One State อาร์ พี Life Simulator ก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นในเกมได้นะเจ๋งมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยคือเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมเป็นเกมแนว Open World ทีเดียวด้วย และที่สำคัญในเกมนี่ภาพสวยพอสมควรนะ ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน จี ที เอ แบบออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบ Call of Duty Warzone Mobile ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale แต่ก็เบื่อว่าเกมไปหมดก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเดิมทีในเกมนี่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือบนมือถือเนี่ยคือใกล้เข้ามาแล้วนะกำลังจะเตรียมลงมือถือครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะครับผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแน่นอนในเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะลงทะเบียนลงหน้ารอไว้ได้เลย เกมอันดับที่ เก้า One Piece Fighting Path ครับผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ชอบในเกมใน One Piece ก็นี่เลยนะ ถ้าชอบ One Piece อยู่แล้วก็เกมนี่เหมาะเลย ซึ่งเกม One Piece น่าเล่นจัดจ้านก็จะมีเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าเล่นครับผมต้องบอกว่าในเกมนี้คุณภาพเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครจาก One Piece เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวแต่ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือ skill เนี่ยอลังการการสร้างแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆครับผม ซึ่งในเกมนี้เนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนในเกมนี้สำหรับใครที่เป็นคอ PVP เนี่ยเกมนี้ก็มี PVP สุดเดือดเหมือนกันนะ เจอกับคนอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยมีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับใครชอบไปเกมผจญภัยใน One Piece ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ แปด The Sword Man X ก็ผมหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเอาก็ชอบในเกม Battle Royale นะแต่ว่าจะได้เกมในกำลังภายในมากกว่าแบบจับดาบต่อสู้อย่างเงี้ยมีไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งนี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือเรามีค่ายเกมจีนกำลังภายในอะไรอย่างงี้ จะมี skill ให้เราใช้ด้วยเป็นเกม Battle Royale นะแต่ว่าเราสามารถไปฝึกวิชาก็ผมแล้วก็เราจะได้ต่อสู้กับเหล่าจอมยุทธต่างๆ มากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าจะมี skill ให้เราใช้ด้วยอย่างที่บอกนะคือตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเกมนี้แน่นอนว่าเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็ผมในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆสำหรับใครชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วแล้วก็จะได้เกมในแบบจับกระบี่แนวจอมยุทธมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้มือถือซึ่งไม่แรงก็สามารถเล่นเกมไปได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ เจ็ด ซี โอ ซี Final House ครับผมสำหรับใครที่บอกว่านี่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฟีนิกซ์ซอมบี้ <laughs> มีไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวครับผมซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือจะแหวกแนวแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดจากกลุ่มฟีนิกซ์ซอมบี้ก็จริงแต่ว่าเราสามารถเล่นเป็นซอมบี้ได้ด้วยนะซึ่งถ้าเราติดเชื้อเนี่ยคือเราสามารถเล่นซอมบี้แล้วก็ไล่ฆ่าคนก็ได้เหมือนกันครับผมเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราไปแค่เกมแนวฟาร์มของก็ผมคือเราจะรับภารกิจมาไปเก็บคริสตัลอะไรอย่างนี้ แต่แน่นอนว่าเราสามารถเจอกับผู้คนอื่นได้นะคือเราสามารถต่อสู้ได้ครับผมแต่ถ้าเราตายบ่อยๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกลายเป็นผีดิบซอมบี้ได้ด้วยนะ และเราสามารถไปต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ หก Payback ทู The Battle Sandbox ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกม จี ที เอ ที่เราสามารถสร้างห้องเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะมีไหมเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ครับผมต่อสู้กันแบบมันดุเดือดเลย ในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราได้เลือกใช้ด้วยคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบนะครับผมแต่ต้องบอกว่าความเจ๋งของเกมนี่คืออลังการการสร้างนะคือเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ผมเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลยนะแต่ชอบในเกม จี ที เอ อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออกมาอย่างเดียวก็ได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมมีระบบครบเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ ห้า Dead Trigger ทู ก็ผมหลายๆคนบอกว่านี่อยากได้เกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดฝูงผีดิบซอมบี้แบบโหดๆเลยนะมีไหมเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมระตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าฟีนิกซ์ซอมบี้ต่างๆมากมายแล้วก็ผมและซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยคือโหดมากๆเลยนะแน่นอนจะมีเหล่าบอสต่างๆมากมายเลยด้วย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธเนี่ยหลากหลายอย่างให้เราได้ใช้มากๆแล้วก็ผมอาวุธแต่ละอย่างนะคือเจ๋งมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นตอนว่างได้เราเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันก็ผมในเกมเนี่ยเราจะได้เจอกับเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมความเจ๋งของเกมนี้คือจะมีภารกิจหลายรูปแบบเลยนะคือการยิงบนฮอหรือการยิงแบบบนพื้นที่ต่างๆ คือมีเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวแบบเอาชีวิตรอดฝูงผีดิบซอมบี้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ที่เน็ตนะ เกมอันดับที่ สี่ Mission Zero ก็ผมสำหรับใครที่อยากเป็นสายลับก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆก็ผมซึ่งสำหรับใครเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็อยากลองเกมแนวใหม่ๆก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็ผมคือถ้าพูดง่ายๆเลยนะคือในเกมนี้จะมีสายลับกับฝ่ายไล่ล่าก็ผมสำหรับใครที่เป็นสายลับก็ต้องแฝงตัวก็ผมเข้าไปในฝูงชนอะไรอย่างงี้คือจะมีภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วยนะคือการตามหารหัสก็ผมแน่นอนว่าเราต้องแฮกข้อมูลต่างๆเราหาข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะคือฝ่ายสายลับเนี่ยจะมีสี่คนก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยคือเราต้องตามแฮกข้อมูลด้วยว่าตามหารหัสก็ผมคือเมื่อเราได้รหัสครบแล้วเนี่ยเราต้องหนีออกจากแผนที่ให้ได้อะไรอย่างงี้นะแต่แน่นอนไม่ได้มีแค่ฝ่ายสายลับอย่างเดียวแต่จะมีฝ่ายนักล่าด้วยครับผมซึ่งนักล่าเนี่ยคือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะบอกเลยว่า skill เนี่ยคือมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมแต่ต้องบอกกันว่าฝ่ายนักล่าเนี่ยจะมีแค่สองคนเท่านั้นนะโดยที่ฝ่ายสายลับมีสี่คนครับผมซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยจะมีตัวละครที่เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจแล้วในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่สาม Cyberica Action Cyberpunk อาร์ พี จี ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมระลำยุคมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือเราไปให้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดเนี่ยนะในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยใช้มากๆแล้วก็ผมต้องบอกเราอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะคือใช้แต่ละทีเนี่ยคือตุ้มตามกันเลยทีเดียวครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจ mission ให้เราเนี่ยทำด้วย คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยเหมือนกันนะจะมีชุดไฟต่างๆมากมายแล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกม Cyberpunk ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือไม่ใช่แค่เกมที่เราต้องรับภารกิจมาแล้วก็ทำตามภารกิจอย่างเดียวนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภาพสวยมากๆเลยแต่เครื่องเอาไว้ได้ก็ผม เกมอันดับที่ สอง The Ghost Co-op Survival Horror Game ก็ผมหลายๆคนบอกเนี่ยโอ้อยากได้เกมแนวสยองขวัญน่ะไม่ต้องมีอะไรมากก็ได้นะ แบบว่าเปิดไมค์คุยได้กันนี่มีไหมเนี่ย นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือตั้งใจเลือกมาให้เลยนะหลายๆคนเนี่ยเห็นเกมนี้บ่อยในเกมสำหรับคนขี้เบื่อใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับใครเป็นคนที่เหงาง่ายแล้วกำลังเหงาอยู่ก็เล่นเกมนี้ได้นะ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วหรือเราสามารถจอยห้องเล่นคนอื่นได้เหมือนกันนะ ความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายครับผมคือเราสามารถเล่นเป็นคนได้ หรือเล่นเป็นผีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะในเกมคือน่าเล่นมากๆเลยลองนึกภาพดูว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนแล้วก็เปิดไมค์คุยไปด้วยจะฮาขนาดไหนอะไรเงี้ยนะหรือถ้าเราเนี่ยจอยห้องเล่นกับคนอื่นเนี่ยคือจะฮาขนาดไหนถ้าเปิดไมค์คุยไปด้วยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ หนึ่ง The Senders Mobile ก็ผมคือเอาเกมมาปั่นจักรยานมาบ้างนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราไปค่ายเกมมาปั่นจักรยานไต่เขาก็ผมคือเดิมทีในเกมนี้เป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะ ซึ่งตอนนี้คือเรามือถือแล้วก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยภายในตัวเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ปั่นจักรยานไต่เขาว่าผมคือแข่งคนอื่นได้ด้วย เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้นะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมในเกมอย่างที่บอกนะภาพสวยมากๆเลย เป็นเกมปั่นจักรยานไต่เขาอะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกกันว่าอันดับแรกเนี่ยคือเกมเนี่ยไม่ใช่เกมฟรีนะ ต้องเสียเงินในการซื้อก็ผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเกมในปั่นจักรยานไต่เขาที่มีคุณภาพเยี่ยมก็นี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ ไม่ใช่เกมฟรีก็ผมต้องเสียเงินในการซื้อเท่านั้นนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ ภาพสวยมากๆเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าเพื่อนมีเกมเจ๋งๆอยากแนะนำเราบ้าง หรือมีเกมเจ๋งๆซ่อนเอาไว้ก็แบ่งปันเรามาได้นะ จะขอบคุณมากๆเช่นกันครับผมมีเกมเจ๋งๆแนะนำก็แนะนำกันมาได้เลย ที่สำคัญในเกมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆนี้เอาด้วยครับผมอย่าลืมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็สามารถแวะมาหาเราได้ตลอดเลย ถึงแม้จะแทนกันไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็มีเราตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมชิวเกมมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย เจอกันคลิปหน้านะขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม